안녕하세요 พบกับ channel ซันฮิโยเคเกนฮัวนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่ง map เนี้ยเราไปเจอมานะ เห็นมันน่าเล่นก็ลองเอามาเล่นซะหน่อย ถ้าอยากจะรู้ว่ามันคือ map แนวอะไร เดี๋ยวจะเข้าไป ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปกันเลย ไม่ต้องเดี๋ยวหรอกเข้าไปดูนี่แหละเดี๋ยวมันเป็นอะไร ตอนนี้แมวเวลาเราอัดคลิปแมวอาจจะมากวนแม่นิดหนึ่งคือ น่ะน่ะน่ะ นั่นนะนั่นนะ อย่าใส่หางลูกอย่าใส่หางลูกไม่เอาพ่อหลับลูกพ่อหลับอย่านั่งลงนั่งลง นั่งลงอย่ากัดนะพ่อหลับอย่ากัดฉันนะพ่อหลับอยู่ ไปลงหนังยังไง ไปลงหนังยังไง ไม่ใช่โรงหนังดิเป็นที่ถ่ายทำหนัง อันนี้น่าจะสื่อ เดี๋ยวขอออกกล้องก่อน สวัสดีครับ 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 วันนี้เราจะมาล่าท้าผีนะคะ ในบ้านไม่มีบ้านสลักนึงนะคะ ตรงนี้ เอาไปพบกันใหม่นะคะ <laughs> ใช่ทำเป็นรายการแล้วตอนนี้ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชม พาไปทัวร์บ้านดาราแต่ละคนนะฮะ <laughs> ทำเป็นบ้านดาราแล้วทำเป็นไอ้นั่นแหละ <laughs> มาดิ มาดิ ดู เอา นี่คือกูถีบใช่ไหม <laughs> ใช้ทำแล้วแบบไปถีบ <laughs> โอ้ อันนี้มึงไม่ต่อยนะ เดี๋ยวดูมุมนี้นะ <laughs> โอ้ยปวดหัว ว้าว อันนี้เราไม่ได้ถีบนะ เหมือนแบบเราถีบอะ เหมือนแบบเราถีบอะ อันนี้เราไม่ได้ถีบ ล้มไปของเขาอะ เขาล้มไปของเขาเอง มี Robux ด้วย เท่าไหร่อะ200 Robux ถ้าใครเติมเงินก็น่าจะ Robux ได้นะฮะ อันนี้น่าจะ Star Wars ปะดูดาบก็รู้เลย น่าดาบ Star Wars ปะ Star Wars Star Wars เห็นรู้เลยเห็นดาบก็รู้เลยว่าเป็น Star Wars โอ้โห อันนี้ green screen อันนี้ green screen รู้เลยเวลาใครเขาถ้าเห็นเวลาเขา cast เกมแบบเขาจะเอาไอ้เนี้ยมาทำเป็น เหมือนแบบอยู่แต่ละที่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ green screen นะคะเวลาอัดคลิปหรือ ไลฟ์สดนะคะซึ่งอันนี้คือ <laughs> ไอเนี้ยมันมีประโยชน์ตรงที่เราเอามา ไม่ให้เห็นข้างหลังว่า ข้างหลังอะมันจะรกไงคือเวลาห้องเรารกอะอันเนี้ยต้องเอา green screen มาเป็น เวลาอ่านนะเราต้องหารูปดีๆ หารูปดีๆหารูปดีๆด้วย นี่อีกแล้ว อันนี้น่าจะอันเล็ก อ่ะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> นี่ไงนี่ไง Star Wars จริงๆด้วย Star Wars รักเลยรัก ถ้าชอบอะ Star Wars เนี่ยจำได้เลยอันนี้คือ ในหนัง Star Wars จะเป็นโต๊ะอย่างเงี้ย เพราะใครที่ดู Star Wars อาจจะรู้ดีนะ มันจะเป็นโต๊ะอย่างนี้ในหนัง Star Wars อะ มันจะมีดาบ อะไรนะดาบเรืองแสงแล้วก็โต๊ะอย่างนี้ดาบอะไรนะ ไซเลเบอร์อะไรสักอย่างนึงจำชื่อไม่ได้ ไม่ได้ดู Star Wars มานานแล้วอะ ชอบไอ้ตรงที่ชอบไอ้ตรงไอ้ที่ดู Star Wars ชอบที่สุดคือไอ้ตรงที่นั่งตรงเนี้ย มันสวยอะ มันสวย มันสวย อ่ะเราซื้ออันนี้ อันนี้น่าจะไมค์เวลาเขาอ่านเขาอย่างเงี้ยจะมีไมค์อย่างงี้อ่าฮะ เออเราก็แบบ อันนี้โซน Star Wars แล้วอันนี้ล่ะ โซนอะไรฮะ มีกล้องอย่างนี้ ที่ถ่ายทำเรื่องอะไรอะหนังเรื่องอะไรอะ เมื่อกี้เพื่อนมาแล้วเพื่อนวับไปไหนอะ เดี๋ยว คุณฮะ นี่ไม่ใช่โรงหนังนะฮะ คุณฮะ โฆษณาป๊อปคอร์นเหรอฮะ ผมโฆษณาด้วยฮะ ผมโฆษณาทรงผมซันซิลฮะ <laughs> แค่เป็นโฆษณาทรงผมแล้ว บ้านะ โฆษณาทรงผมก็มา เนี่ย ใช่ โฆษณาทรง โอ้โห เคย ถ้ามีบ้านหลัง ถ้าใครแบบสร้างบ้านแบบ ดิแบบหลังใหญ่อะ แนะนำเลยนะ เอา ไอโซฟา ไอเนี้ย ไว้ตรงห้องรับแขก คือ มันนั่งได้หลายคน คือดีมาก คือดีมากแล้วก่อนอื่นแล้วยังไงต่อฮะ อันนี้ถ่ายทำโฆษณาเรื่องอะไร ถ่ายทำโฆษณาอะไรฮะ อันนี้ท่อ โอเค ท่อ แล้วอะไรต่อ วันนี้ไม่มีเสียงเพลงก็ขออภัยด้วยนะฮะ ซึ่งเปิดเพลง ไม่ได้นะฮะ พอดีพ่อผมนอนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยว เสียงมันจ้าซะเหลือเกิน อ่ะ ไหนลองพูดคำว่ามันอร่อยสุดยอดมากสิ ได้เลยครับบอส มันอร่อยสุดยอด ดูสิฮะ ผมกินแล้วผมยัง รู้สึก อร่อย อุ้ย ยังมีตรงนั้นอีกเหรอ อะไรอะ ท่อ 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 เอาไปทำอะไร เดี๋ยวเราลองกดตายดูดิ ว่ามันจะโผล่ไหน เอ้า ตายไม่ได้เหรอ มันต้องออกเข้าใหม่ มันตายไม่ได้นะฮะ แบบนี้มันตายไม่ได้ เราก็ อันนี้น่าจะเป็นโรงถ่าย หนังแหละ ก็เหมือนของคนไทยอะ ที่มันมีโรงถ่ายหนังอะ ไม่รู้ว่าถ้าเราเข้าออกมาเข้า ถ้าเราอัดคลิป เกมเนี้ย แบบนี้ไม่รู้ว่าเวลาออกแล้วเข้ามาใหม่ มัน เราต้องสร้างใหม่ไหม ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลอง ตอนที่เราอัดคลิปเสร็จทีเดียวเลยนะคุณดู จะทดสอบว่าเวลาเราอัดคลิปเสร็จแล้วเราออกจากแมป แล้วเข้ามาใหม่ มันจะไอ้นี่ไหม อันนี้คืออภิหารหลวงปู่น้ำทะเลนะฮะ เดินเหยียบน้ำทะเลนะฮะ อันนั้นน่าจะเป็นของคนอื่นปะ อันนั้นอะไรอะ ทำไมมีอันนี้ด้วย อันนี้พวกกล้อง แล้วทำไมมีกล้องอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวกล้องถ่ายทำตรงน้ำ กล้องถ่ายทำตรงน้ำนั่นมันอะไรนะ นั่นมันเรื่องอะไรวะ เรื่องอะไรวะที่มันมีกล้องถ่ายทำตรงน้ำ อันนี้อะไรอ่ะ เราจะไม่เดินไปไกลมากกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะฮะ เราจะรีบกลับ เราแค่เดี๋ยว กล้องมีกล้องตรงนี้น่าจะซื้อตรงนี้ได้มั้ง ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ อันนี้เราก็เดินบนน้ำไปก่อน เดี๋ยว มันน่าจะจมน้ำนะนี่เดินบนน้ำ What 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 เดินบนน้ำ อภินิหารมากเลย นั่นไง เดี๋ยวขอดูต่อไปดิ ข้างในซื้ออะไรได้บ้าง เดี๋ยวดูดิ ถ้าเป็น จะกินอย่างนี้ถ้ามีกล้องเนี่ย ข่าวทำรายการข่าวได้เลย ไฟ นี่มันยัน ในนี่มันที่อยู่ใน Star Wars จำได้เลย เหมือนแบบเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ใน Star Wars โอ้ย โอ้โหนี่เรามาอยู่ในโลก Star Wars แล้วเหรอ ไม่เลยนะไม่นะเราหลุดมาอยู่ในโลก Star Wars ไม่นะ70 บาท90เอา70ก่อน70คือ ไฟซื้อไฟก่อน275 200เอาอันนี้900ใช่ไหม แต่สีฟ้าคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะถ้าใครอยากจะเล่นด้วยเดี๋ยวทำการทิ้งชื่อแมปไว้ให้นะฮะ โอเคไปคลิปตรงนี้แหละ คลิปข้างในนั้นดีกว่า แล้วเลย ไทย โอเค โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะไปเลยหลับบาย